มาแล้วครับมาแล้วครับเริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่ครับ คันนั้นยังไม่ได้ออกเลย คันเหลืองเขาทำไมไม่ให้ออกอ่ะเขาให้ตอนไหนวะ
เหมือนว่าเรือคุณยุทธพลจะดับแล้วครับกำลังพยายามแก้ปัญหาเพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ติดกลับมา
สตาร์ทไม่ติด <laughs> ยังดับอีกเอาเดี๋ยวเอาใหม่ ถ้าอย่างนี้เขาไม่ได้แล้วเขาปล่อยแล้วอ่ะมันมันบกพร่องที่เครื่องแล้วเออ ไม่ติดซะแล้วอ่ะ เขามาเป็นรอบแล้วอ่ะ เอาสตาร์ทไม่ติด
แปดครับแปดครับ
เอาไม่เริ่มแล้วแบบนี้มันเป็น ปล่อยไปแล้วอ่ะ
รอบสนามผ่านไปต่อเนื่องที่รอบ
มันไม่ได้อุบัติเหตุอะไรอ่ะอันนี้นำได้ที่หนึ่งแน่ดูดูแล้ว
หมายเลขห้าสิบ
แข่งกันต่อครับแข่งกันต่อครับคู่นี้ครับ
เก้าสิบเก้ายี่สิบสามสี่สิบแปด
โอ้นำแน่คันนี้ชนะ
เป็นยี่สิบ
ตอนเนี้ยพลิกล็อกเลยเนี่ยไอ้เหลียงไม่ได้ลง ไอ้เหลียงไม่ได้ลงนะไอ้ที่ชนะ เบียสิงห์เก่งเมื่อวานก็เก่งสองลำนี่แหละเก่ง ไอ้เหลียงยังไม่ออกมาเลย เออไอ้เบียสิงห์นี่เก่ง ชื่ออะไรนพดลอะไรนี่แหละคนนี้เก่งเออ แข่งขันเหลืองมันคู่กันมาตลอดไม่ได้ออกแล้วคันเหลืองไงหมดสิทธิ์แล้ว
นั่นไม่ให้แข่งแล้วลำนี้
ฮะไม่แข่งแข่งอยู่แต่สตาร์ทไม่ติดอ่ะ
เขาไม่ให้ แต่มาเขาวนเมื่อกี้วนแล้วเขาไม่ให้แข่งแล้ว
เขาไม่แข่งแล้วไง
เขาบอกว่าสนามกำลังจะแข่งเขาไม่ให้มาซ้อม
อ๋อ อ๋อโอเค
เลมอนโซดาหมายเลขห้าสิบห้าคุณนพดลภูช่วยครับขึ้นมานำในตำแหน่งอันดับที่หนึ่งครับ
โอ้นำเยอะเลย นำเยอะเลยอ่ะไม่สูสีอย่างคันเหลืองเลยนะ อันนี้ไกลเลยอ่ะอันนี้มันยิงกันมาคู่เลยอ่ะเดี๋ยวนอกรอบแป๊บเดียวเนี่ยคันนี้มันไวอ่ะ ห่างกันเยอะเลยเนี่ย
โซดาครับ
เชียร์เราเนี่ยเอ้าเบอร์สิบแปดเนี่ยเอ้า ถ้ามันโค้งมาแล้วอ่ะ
ความ
เดี๋ยวได้น็อกรอบคันนี้แน่ดูดูละความเร็วของมันในคันนี้เบอร์สิงห์เนี่ย
ที่เลมอนโซดา
โอ้นี่มาลุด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 เลยเนี่ย
เก้าสิบเก้าคุณธรรักชมกลิ่นครับไปอยู่ตำแหน่งอันดับ
ไม่ไม่เหลียวหลังเลย
มาแล้วครับตามไม่ทันแล้ว
ชนะแล้วจะไปแข่งมาซื้อ
ตามไม่ทันแล้วโอ้
ทีแรกมันเฮ้มันตามไอ้ไอ้ขันโน้นอยู่นะ
ครับมันตามขนนอยู่ไงเออ
ตามไปโน้นอยู่แรกขันโน้นอย่าชอบ
เออสั่งเกินเบอร์สี่สิบหกแล้วกัน ถ้ามันจะแซงได้นะโหไกลเหมือนกันนะ อันนี้ต้องแย่งที่หนึ่งที่สองที่สามมาเนี่ยอันนี้โอ้โหมันนำไกลเลยอะ จะเป็น สนามเลยเนี่ยช่วงครึ่งสนามเลยนะ ตามอ่ะ
แข็งไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยวางกระชนกันตรงนั้นแหละ เอ้ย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 คันนี้เนี่ยเป๋ คันนี้ตีกลับมาแล้วอ่ะโอ้โห เนี่ย คันนี้ตีกลับมาแล้วอ่ะ
ไม่ทันเนาะ คนอื่นไม่ทันแล้ว
เออ สนุกมากครับสนุกมากความไวครับความไว นำเยอะแล้วครับนำเลยครับโอ้โหคันนั้นสายมาเลย คันนี้สายแล้วรอบในเลยนะไอ้รอบในโอ้ยโอ้ยโอ้ยก็จะชนกัน
มันอัดมากอะคันนี้อัดมากครับบัตร
เออ สะบัดคันสีม่วงๆเนี่ย
เออไม่ทัน
เก้าแปด ตอนนี้สุดท้ายเลยอ่ะ โหคันคันอะไรมันเที่ยวมาเนี่ย
รอบรอบแล้วมาแล้ว
เออมาแล้วเนี่ยมาจะถ้าจะน็อกก็น็อกตัวนี้แหละ ยังยังยังไม่ได้น็อกยังไม่ได้น็อกใกล้แล้วใกล้คันนี้แหละ
นำแล้วตอนนี้ครับ
น่าจะน็อกอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวต้องน็อก คันนี้มันช้า
เลมอนโซดา
โอ้ดูคันนี้สะบัด คันแดงนี่สะบัดจะดูเลยโอ้ยโอ้ยโอ้คันนี้ต้องเป๋หนีเลยอ่ะโอ้คันนั้นมาแรงคันนี้เป๋หนี <laughs> ก็ได้เสียจังหวะเลย ถ้าไม่เป๋หนีเนี่ยปั้งกันแน่เลยอ่ะ <laughs> กูเสียจังหวะไปเลย <laughs> ใจผอมเลยนะคันนั้นน่ะเก็บอัดกันแล้วจะน็อกรอบละจะน็อกแล้วแหละเลยจะน็อกแล้วนะนั่นแหละเบียร์สิงห์เนี่ย ยังไม่ได้น็อกเลยยัง ไอ้คนนี้ก็เอาแรงเหมือนกันว่ะ เออคนนี้ก็เอาแรงกันนะเอาละเอาแรงกันวะ
พยายามแย่อยู่
เออพยายามป่ะ เอาเอาอย่าเลยนะอย่าเลยนะอย่าขึ้นสะพานนะ <laughs> ยัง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 ไม่ได้เฮ้ยโอ้อันตรายพวกนี้พวกนี้เขามาใกล้แล้วเนี่ย
ก็การแข่งขัน
อันตรายนะนำไปเขาเยอะแล้วนะเนี่ย ชักกะฟอนั่นแหละคันนั้นน่ะ นะโอ้ยมันมาใกล้อย่างเลยวะ
แสงมาใหญ่เลยเนี่ย
โอ้ย
แสงใหญ่เลยเนี่ย
คันนั้นมาใกล้อยู่นะ
ทางไป
แซงแล้วอ่ะเอ้าคันนั้นแซงอ่ะแซงกันที่เมืองวะเอ้า
เมื่อเขายังคงกำหนดนะครับ
แซง
และเข้าไปได้ที่หนึ่ง
แซง
เขาจะคว้าแชมป์จังหวัดพิจิตรด้วยครับสำหรับคุณนพดลบุญช่วย
นั่นไม่ทันนะเนี่ย
และอาจจะเป็นแชมป์ในรุ่นที่สองครับ ก่อนหน้านี้ที่รู้จักคุณรุ่นที่สอง ฟอร์มูล่าไฟว์โอเพ่นไปแล้วหนึ่ หนึ่งรุ่นนะครับที่จะเป็นการแข่งขันที่คว้า double แชมป์หรือเปล่า ด้วยความที่ขนาดเรือ
จะน็อกรอบแล้วคู่นี้เอ้ย เฮ้ยมีแซงคันนี้ได้เฮ้ยเฮ้ยมีแซงคันนี้ได้วะตอนเรามันโลคันนี้นะ เออแซงยี่สิบสี่โอ้เคี่ยวกันมาตั้งนานแล้วยี่สิบสี่นี่ตอนนั้นน่ะ เออโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้
อ้าวไม่มา
เฮ้ยเฮ้ยคันแดงไอ้ไอ้คันแดง
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้พวกนี้มันจะตามทัน จะตามทันนั่นน่ะเนาะ
มีสิทธิ์ทัน
ทันนะน่ะ
ถ้ามีสิทธิ์ทันขนาดนั้นน่ะ
เนี่ยชุดเนี่ยจะตามทัน
เออมันจะตามกันทันเนี่ยชุดนี้แหละ
ถึงรอบสนามสุดท้ายครับ
ยังมีอยู่วัดเด็กอะไอ้คนหนีอะ
เออเดี๋ยวถ้ามีมีอุบัติเหตุเอาเขี้ยวขนาดนี้
เนี่ย
เออได้ได้ก็ทัน
คุณชัยพจน์โตนาหมายเลขห้าสิบห้าคุณพลบุญช่วย
ตอนอะไรไอ้นั่นตามไม่เบอร์ ไอ้ห้าไอ้ห้าห้ามัน
จะสามารถทะยานความเร็วครับ เจ็ดพันลงสุดท้ายนี้แล้วคว้าแชมป์สำเร็จหรือไม่ครับ
ไอ้ห้าห้ามันตีขับตรงเนี้ยขับแล้ว
โอ้น็อกรอบแล้ว น็อกรอบแล้วน็อกรอบแล้วน็อกรอบแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันน็อกรอบคนนี้แล้วไอ้พวกนั้นที่ตามมันเอาวงนอกเลยอะ
ไหนมันไม่ไหว
วงนอกไอ้คนนี้จะแซงอะสิ
จะ
มันวงนอกแล้วล่ะ
คว้า
ฮะ
แชมป์
โอ้ยไอ้เผลอๆคนนี้แซง
สนามพิจิตรในรุ่นสปอร์ต สี่สิบเอสพี
โอ้ยต้องออกโน่นเลย
โอ รุ่นสี่สิบ
ออกไปโน่นเลยไอ้ตัวนี้จะแซงเนี่ย
สนามนี้
นี่ไอ้ตัวนี้จะแซงเนี่ยนั่น
เรือบุญช่วย
นั่นมันแซงเนี่ยไอ้คันแดงอะนั่น
เจ้าของรุ่นเรือ
นั่น คันแดงแซงเลย
เรียบร้อยไปแล้ว
เออ
แพ้ไปแล้วจบแล้วเราอยู่หลังแล้วพวกนี้
ครับเอเชียพาวเวอร์โบ๊ทครับนำเรือลงสนามได้เลยครับเอเชียพาวเวอร์โบ๊ทครับ
โอ้ยโดนไปใหญ่เลย เอาเอาเฮ้ยแตก
ไป
แตกแล้ว
ต่อไปนะเอเชียพาวเวอร์โบ๊ทครับ
โอ้
You are next.
เมาเลยแล้วมั้งน่ะ
เออ ไม่รู้ไม่เอาแล้วมั้ง มันมันโค้งตัดนะตรงเนี้ย ฮะ ถ้ามันโค้งตรงนี้วะหรือมันจะหยุด
ไม่ลง โค้งตรงนี้ไงน่ะ
All right then, all right then.
มันไม่เข้าเรือมันขัดข้อง
ไปแล้ว
เรือเรือมันขัดข้อง
กล่องเขามีจับอยู่เนาะ
เออ เรือมันขัดข้องมันไม่เอาละ
แต่มันไม่ไหวจะไงตัวเนี้ย
ดูคู่นี้ดีกว่า
ไอ้ตัวนี้มันนำไม่โดนไปแล้วนั่นน่ะ
สาม ฮะ
ไอ้ตัวนี้มันนำไอ้ตัวเล็กเนี่ยมันออกหน้าแสงไปแล้ว
อันนี้อีกรอบหนึ่งนะ
ฮะ
อีกรอบหนึ่งอันนี้รอบหลังไปหนึ่งนี้
โน่นน้อยตัวโน้นมันแสงไปแล้วเนาะ
มันแซงไอ้ตัวยี่สิบสาม
เนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ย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 ไอ้พวกนี้เนี่ย
อันเนี้ย
เนี่ยพวกนี้เนี่ย
ไอ้พวกนี้ทำไมอ่ะ
คุยกันไปแล้วเนี่ย
เอา เอาเอาไป เออ มาคุยกันซะแล้วดูมันมันมันได้แค่เนี้ย
มันยังไงล่ะโดนไป
เอาหมดแล้วมั้ง มันชนะแล้ว เออมันเกาะกันข้าวอ่ะ
สิงห์เลมอนโซดา
มารู้กัน
เลฟเลมอนโซดานะครับ
ไอ้นนท์เอาใหญ่เลย
มันชนะเราเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถือธงจะรู้
เออเดี๋ยวให้เรางงอีก
ขอขึ้นมาที่เอเชียพาวเวอร์โบ๊ทครับการแข่งขันใน
<laughs>
heat ที่เจ็ดและ Final Heat ที่แปดครับ
อ้าว
ศึกตัดสินของการแข่งขันเรือเร็ว
สี่คันเนี่ยสามคันนี่เอาเขี้ยวกันมา
นานาชาตินะครับ ปีนี้เอเชียพาวเวอร์โบ๊ทครับมีนักกีฬาที่ร่วมลงทำการแข่งขันหลากหลายประเภทเลยทีเดียวครับและในศึกตัดสินใน heat ที่เจ็ดและ heat ที่แปดนี้ก็จะเป็นศึกการ battle กันระหว่างสองนักกีฬาไทยครับต้องไป